G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้ ASUS Number One in Quality and Service BenQ because it matters.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับ BB อีกครั้งนะคะใน OverclockzoneTV Season 2 แล้วก็หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้ไป unbox กันค่ะ ว่าเจ้า Samsung S6 Edge เนี่ยมีอะไรที่เจ๋งๆบ้างสำหรับอาทิตย์นี้ค่ะ เราจะเจาะลึกมากขึ้นค่ะ ว่ามีฟังก์ชันอะไรที่น่าเล่น น่าสนุก แล้วก็น่าลุ้นไปด้วยกันค่ะ สำหรับฟีเจอร์แรกเลยนะคะของตัว S6 Edge ตัวนี้นะคะก็คือ Edge Screen ค่ะ นี่เลย คือฟังก์ชันนี้นะคะ จะมีความเจ๋งอยู่ที่ขอบจอ อันดับแรกเลยนะคะนี่ จะมีการแจ้งเตือนที่ขึ้นมาตรงขอบจอค่ะ เคยสงสัยหรือว่ารำคาญกันไหมคะว่าทำไมมันต้องมาเด้งตรงหน้าจอเราด้วยเนี่ย รู้สึกว่ามันขัดใจมากๆเวลาที่เราเล่นเกมหรือว่าดูคลิปใน YouTube อยู่ แต่พอเป็นอย่างเงี้ยบีรู้สึกว่ามันสบายตาเรามากขึ้น แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันขัดอารมณ์เราเวลาที่เรากำลังมันกับโทรศัพท์เครื่องเก่งของเราค่ะ ความสามารถถัดไปของฟีเจอร์ Edge Screen นะคะก็คือ People Edge ค่ะ เราสามารถตั้งค่า บุคคลได้ถึง 5 คนในการเป็น Favorite ที่เราจะเลือกไว้ได้นะคะ โดยสามารถตั้งตามสีได้ค่ะ แล้วเวลามีการแจ้งเตือนจากบุคคลทั้ง 5 ที่เราเลือกไว้เนี่ย ก็จะขึ้นมาตามสีของบุคคลคนนั้นค่ะ ความสามารถถัดไปค่ะก็คือ Edge Lighting ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะวางหน้าจอคว่ำเอาไว้แบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามีคนโทรเข้ามาเนี่ย ก็จะมีแสงไฟขึ้นเป็นคลื่นเลยค่ะที่ขอบจอ ความสามารถถัดไปนะคะก็คือ Night Clock ค่ะ Night Clock เนี่ยจะเจ๋งแล้วก็เท่ตรงที่ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราวางหน้าจอโทรศัพท์ไว้บนเตียงนอนใช่ไหมคะ เราก็ต้องหยิบมาดูเวลาหยิบมาดูเวลาแบบนี้เรื่อยๆ แต่ว่าเจ้า Night Clock เนี่ยจะสามารถตั้งเวลาได้ค่ะ อย่างเช่น B เนี่ยจะตั้งไว้ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตี 5เพื่อที่จะได้บอกเวลาเป็นระยะระยะตลอด เวลานั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องคอย ไปหยิบมาดูแล้วแต่เราชะโงกดูก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าแบตต่ำกว่า 15% นะคะ เจ้า Night Clock ตัวนี้เนี่ยจะหยุดฟีเจอร์การทำงานของตัวเองลงค่ะทำให้แบตเนี่ยประหยัดแล้วก็ save ตัวเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ถัดมานะคะก็คือฟีเจอร์ NFC ค่ะ สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ไร้สาย ไป tap กับอุปกรณ์ gadget ที่รองรับเทคโนโลยี NFC ค่ะ เช่นลำโพงไร้สาย หรือเวลาที่เราขึ้นรถไฟฟ้าค่ะ ก็สามารถ tap เจ้า S6 Edge ได้เลย ฟีเจอร์ต่อไปนะคะก็คือฟีเจอร์ Wireless Charging ค่ะ สามารถชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สายได้เลยค่ะ โดยการที่เราเอา Samsung S6 Edge ของเรานะคะ ไปวางไว้กับแท่นชาร์จที่รองรับการใช้งาน แค่นี้แบตก็จะใช้การได้แล้วค่ะ S Health ค่ะ สามารถตรวจชีพจร และตรวจเช็คระยะทางที่เราเดินหรือว่าวิ่งในแต่ละวันได้ค่ะ โดยจะนับจำนวนก้าวค่ะ สเปคของตัวเครื่อง CPU นะคะ ใช้เป็น Exynos 7420 Octa Core ค่ะ ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันของ CPU 2 ตัวแบบ Quad Core ส่วน RAM นะคะเป็นแบบ DDR4 ค่ะ มีมาให้ถึง3 GB และหน่วยประมวลผลกราฟิก Mali T760 ค่ะ บีจะมาทดสอบให้ดูกันนะคะ กับโปรแกรมยอดฮิต AnTuTu Benchmark ค่ะ สเปคเนี่ยก็ว่าแรงแล้วนะคะ แต่ว่าจะแรงแค่ไหนเนี่ย เราต้องไปดูกันจากโปรแกรม AnTuTu Benchmark กันค่ะ คะแนนที่ได้คือ 70,721 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะบีก็ได้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปเจาะลึกเกี่ยวกับฟีเจอร์ของ Samsung Galaxy S6 Edge มาแล้วค่ะ ส่วนครั้งหน้าเนี่ยบีจะพาคุณผู้ชมไปพบกับรีวิวเด็ดๆของผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้บีต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมสอบสายกันที่นี่เฮ้ย ฝั่งนี้ค่ะ